เรียนคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการทุกท่าน ดิฉันนางพัชริยาศรีบุญเรือง ตำแหน่งครูอาสาสมัคร ขออนุญาตนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 ดังต่อไปนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลสารสนเทศ อำเภอเขาสวนกวางมีทั้งหมด 5 ตำบล รับผิดชอบ 2 ตำบล มีตำบลคำม่วง มี 13 หมู่บ้าน ตำบลเขาสวนกวางมี 11 หมู่บ้าน มีการจัดทำข้อมูลผู้ไม่รู้หนังสือมีจำนวน 35 คน ชาย 9 คน หญิง 26 คน จัดทำการเรียนการสอนที่สรช.บ้านโนนสง่า ตำบลคำม่วง มีการจัดทำข้อมูลภูมิปัญญา ภาคีเครือข่าย มีการจัดทำข้อมูลแหล่งเรียนรู้ แหล่งท่องเที่ยว มีข้อมูลความต้องการการเรียนรู้ของคนในชุมชน
ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการปฏิทินปฏิบัติงาน 1. มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานครูอาสาสมัคร 2. มีการจัดทำแผนการสอนผู้ลืมหนังสือ 3. มีการจัดทำรายงานสรุปผลตามไตรมาส การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย
ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือ มีจำนวนนักศึกษาผู้ลืมหนังสือจำนวน 35 คน ชาย 9 คน หญิง 26 คน พบกลุ่มที่สรช.บ้านโนนสง่า ตำบลคำม่วง จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนใน DMIS มีการจัดทำแผนการสอน มีร่องรอยชิ้นงานของผู้เรียนมากกว่า 3 รายการ มีการจัดทำปฏิทินการจัดการเรียนการสอน มีการประเมินผู้เรียนทุกภาคเรียนและผ่านการประเมินบ้างและไม่ผ่าน มีการติดตามผู้เรียนตามบ้าน มีบัญชีลงเวลาผู้เรียน และบัญชีลงเวลาครูผู้สอน
ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้ผ่านการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ มีการวัดและประเมินผลการอ่านการเขียนของกลุ่มผู้ลืมหนังสือก่อนปิดภาคเรียน ภาคเรียนนี้ยังไม่มีผู้ผ่านการประเมิน
ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนนี้ยังไม่มีนักศึกษาจบหลักสูตรสักคน เพราะเพิ่งลงทะเบียนเทอมแรกค่ะ
ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนนี้ยังไม่มีเปอร์เซ็นต์ของผู้เข้าสอบปลายภาคค่ะ ต้องรอให้การสอบปลายภาคครั้งนี้ผ่านไปก่อนค่ะ
ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนกิจกรรม โครงการในการส่งเสริม สนับสนุน ประสานงาน และติดตามผล ในส่วนของครูอาสาสมัคร มีการส่งเสริม สนับสนุน ประสานงาน และติดตามผลการมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. โครงการกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. โครงการกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง 3. โครงการกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย และกิจกรรมงานเร่งด่วนอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหาร ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน 1. โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ระบบ LMS เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในยุคดิจิทัลสำหรับนักศึกษารุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 2. โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักศึกษาสกลระดับอำเภอเขาสวนกวาง 3. โครงการฝึกอบรมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยชีวิตพื้นฐาน 4. โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยและสำนึกบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย 5. โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด 6. โครงการแห่เทียนพรรษารักวิถีไทยร่วมใจพัฒนาสังคมชุมชน 7. โครงการรักนี้ไม่เสี่ยง ทักษะชีวิตสร้างเกราะป้องกันโรคติดต่อ 8. โครงการพอเพียงสร้างสุข ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง 3 หลักการ 2 เงื่อนไข 4 มิติ โครงการพัฒนาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคเรียนที่ 1/2568 โครงการดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร 70 ชั่วโมง โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรในการใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI ตัวชี้วัดที่ 9 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานส่งเสริมการรู้หนังสือ งานอบรมการดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร 70 ชั่วโมง งานบริหารการเงิน การรับเงิน การเบิกจ่าย การเก็บ การรักษาเงิน จัดทำบัญชีตามระบบ GS งานนิเทศติดตาม งานพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ทุกประเภท งานควบคุมภายในวิเคราะห์ความเสี่ยง งานจัดการความรู้ KM หรืองานที่ได้รับแต่งตั้งจากคณะทำงานคณะกรรมการจากหน่วยงานหรือสถานศึกษาสังกัดสกล.อำเภอเขาสวนกวาง รวมไปถึงการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาตามอัธยาศัย และงานเร่งด่วน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ